ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก ปิยบุตรวิเคราะห์คำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญสามประเด็นนะครับ พิธารอด ไอทีวี ก็ต้องบอกก่อนนะครับตามข้อมูลที่เราทราบนะครับว่าวันนี้ศาลรัฐธรรมนูญได้วินิจฉัยเรื่องของการถือหุ้นของคุณพิธาริมเจริญรัตน์ซึ่งแน่นอนครับศาลได้วินิจฉัยออกมาอย่างชัดเจนในแต่ละประเด็นนะครับแต่ละฉากออกมาเลยว่าแต่ละประเด็นเป็นยังไงแต่ละเป็นยังไงแต่สรุปแล้วนะ ไอทีวี เนี่ยไม่ได้เป็นสื่อไม่ได้ประกอบกิจการสื่อณวันที่คุณพิธาเนี่ยลงสมัครรับเลือกตั้งสสเท่ากับว่า ไอทีวี ไม่ได้เป็นสื่อณขณะนั้นเท่ากับว่าคุณพิธาเนี่ยก็ไม่ได้ผิดนะครับไม่ได้ผิดซึ่งแน่นอนครับว่าประเด็นนี้ทำให้หลายๆคนนะครับไม่ว่าจะเป็นนักวิพากษ์วิจารณ์นักวิเคราะห์นักกฎหมายนะครับและก็แม้แต่กระทั่งนักการเมืองก็ต้องเอาเรื่องนี้ไปทบทวนนะครับว่าประเด็นต่างๆที่ศาลได้วางมาตรฐานเอาไว้อย่างชัดเจนเนี่ยเพื่อไม่ให้ เรื่องนี้เกิดกับนะครับนักการเมืองคนต่อๆไปอันนี้คือในมุมมองของผมผมบอกว่ามันเป็นสิ่งที่ดีนะครับศาลได้วางมาตรฐานเอาไว้อย่างชัดเจนว่ามาตรฐานอะไรบ้างและข้อประเด็นอะไรบ้างทีนี้ใครที่จะเล่นการเมืองใครอยากที่จะลงการเมืองก็ต้องไปดูว่าเฮ้ยที่ศาลมีคำวินิจฉัยตรงนี้แล้วดูนะครับว่าตรงไหนที่ผิดบ้างเช่นในการถือหุ้นจะบอกว่าถือหุ้นจำนวนน้อยเนี่ยนะครับชัดเจนแล้วว่าศาลรัฐธรรมนูญบอกว่าถือหุ้นเนี่ยเพียงแค่หนึ่งหุ้นก็ถือว่าถือหุ้นเอาเรื่องของการถือหุ้นกันนะถ้าถือหุ้นเนี่ยนะครับในบนในสื่อ หนึ่งหุ้นก็ถือว่าถือหุ้นแล้วไม่จำเป็นว่าจะมากจะน้อยเหมือนกับที่มีการถกเถียงกันว่าเอ้ยถือหุ้นเนี่ย นะครับมันจำนวนน้อยเนี่ยไม่สามารถควบคุมสื่อได้วัตถุประสงค์ของสื่ออันเนี้ยมันอาจจะมีการนะครับวินิจฉัยของศาลอื่นๆนะครับที่เกี่ยวข้องของเรื่องนี้แล้วก็มีการไปพูดกันพอที่นี้ศาลรัฐธรรมนูญก็เลยมีการวางมาตรฐานเอาไว้เลยว่าวันนี้ถ้าจะพูดถึงเรื่องของการถือหุ้นเนี่ยนะครับถ้าหนึ่งหุ้นก็ถือตามรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับเพราะรัฐธรรมนูญใหญ่สุดถูกต้องไหมตามรัฐธรรมนูญเนี่ยในการถือเนี่ยหนึ่งหุ้นก็ถือว่าถือไม่ได้บอกว่าถือเท่าไหร่นะครับไม่มีอำนาจอะไรอันนี้ไม่ได้บอกแต่บอกว่าจำถือหุ้นหรือไม่ถือหุ้นอันนี้ก็วางมาตรฐานเอาไว้ส่วนในเรื่องของการที่ว่า ในเรื่องของการเป็นสื่อหรือไม่เป็นสื่อเนี่ยก็มีมาตรฐานที่วางเอาไว้อย่างชัดเจนซึ่งแน่นอนครับว่าเรื่องนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับที่ให้นักการเมืองที่จะเข้ามาใหม่หรือคนที่จะมาเข้ามาเป็นสสมาสมัครสสเนี่ยก็จะได้ไปตรวจสอบดูของตัวเองแต่ก็อย่างที่บอกว่าในเรื่องนี้ผมบอกเลยว่าก็อาจจะไม่มีเกิดขึ้นแล้วก็ได้เหตุผลเพราะว่าวันนี้คนที่จะไปถือหุ้นสื่อหรือคนที่จะไปซื้อหุ้นสื่อเนี่ยแล้วจะมาเป็นสสก็คงจะต้องขายออกไปเลยนะครับแต่การที่ว่าวันนี้จะถือหุ้นสื่อเนี่ยแล้วไปครอบงำเรื่องว่าไปครอบงำแล้วไปมีอิทธิพลหรือจะไปเป็นอ่าเขาเรียกมีประโยชน์ต่อตัวเองไปเชียร์ตัวเองหรือไปโจมตีคนอื่นเนี่ยผมบอกได้เลยครับว่าวันนี้ สื่อเหล่านี้ใช้ไม่ได้แล้วเพราะอะไรครับเพราะตอนนี้นะครับมันมีแพลตฟอร์มต่างๆที่สามารถทุกคนเนี่ยมาเป็นสื่อได้แล้วเมื่อก่อนเนี่ยมันต้องมีสัญญาต้องมีช่องสัญญาณต้องมีใบอนุญาตต้องอะไรเยอะแยะเดี๋ยวนี้มันไม่จำเป็นต้องมีแล้วไม่จำเป็นต้องมีเพราะว่าทุกคนสามารถที่จะมาเป็นเขาเรียกว่าเป็นสื่อของตัวเองจะเรียกว่าสื่อก็ได้จะทำคอนเทนต์ก็ได้จะอะไรก็ได้แต่ในสื่อในแพลตฟอร์มต่างๆออกมาวิพากษ์วิจารณ์ได้ออกมาวิเคราะห์ได้ออกมาสร้างกระแสได้ออกมาทำอะไรก็ได้ที่ตัวเองอยากจะทำอยู่ในสื่อซึ่งเมื่อก่อนนี้เวลาเราจะออกไป ให้คนรู้จักเราเนี่ยเราอยู่แล้วจู่ให้คนรู้จักก็ต้องไปออกตามรายการโทรทัศน์ตามสื่อต่างๆแต่ตอนนี้ไม่ต้องเราใช้แพลตฟอร์มเนี่ยคนก็สามารถรู้จักเราได้ว่าเราเป็นใครมาจากไหนเราอยากจะวิเคราะห์เรื่องอะไรเราอยากจะพูดถึงเรื่องอะไรเราอยากจะตั้งประเด็นอะไรอันนี้สามารถทำได้หมดแต่ก็อย่างที่บอกว่าการที่ทำตรงนี้มันก็มีข้อกฎหมายในบังคับอยู่เหมือนกันก็ต้องไปดูข้อกฎหมายอันนี้เป็นเรื่องของส่วนบุคคลแต่ก็อย่างที่บอกว่าวันนี้ ผมพยายามเอามานำเสนอเนี่ยครับเพื่อให้ทุกคนได้เข้าใจนะครับและได้รู้ถึงข้อมูลต่างๆนะครับล่าสุดนี้ครับปิยบุตรเนี่ยวิเคราะห์คำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญสามประเด็นพิธารอดไอทีวีปิยบุตรเนี่ยได้มีการทำการวิเคราะห์คำวินิจฉัยพิธาเนี่ยเหตุไอทีวีเนี่ยไม่ได้เป็นสื่อกระตุกใครเป็นนักการเมืองดูให้ดีแม้แต่หนึ่งหุ้นนะครับดูให้ดีแม้แต่หนึ่งหุ้นหรือไม่เตรียมไร้เจาะนะครับลึกรายการปิยบุตรทัวร์ เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคมนายปิยบุตรแสงกนกกุลเลขาธิการคณะก้าวหน้าโพสต์ข้อความผ่าน X แสดงความคิดเห็นหลังจากที่ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยคดีการถือหุ้น ไอทีวี ของนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ประธานที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคก้าวไกลระบุว่าคำวินิจฉัยวิเคราะห์คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญคดีพิธาศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยยกคำร้องในคดีที่พิธาลิ้มเจริญรัตน์ถูกร้องว่ามีลักษณะต้องห้ามจากการถือหุ้นสื่อ โดยศาลรัฐธรรมนูญเห็นว่าพิธาไม่มีลักษณะต้องห้ามนะครับซึ่ง ต้องห้ามดังกล่าวโดยให้เหตุผลในสามประเด็นดังนี้ หนึ่ง ตามบทบัญญัติมาตรามาตราตามบทบัญญัติมาตรา เก้าสิบแปด วงเล็บสามเป็นเจ้าของหรือเป็นหรือผู้ถือหุ้นในกิจการหนังสือพิมพ์หรือสื่อสารมวลชนใดๆแม้ถือหุ้นเพียงหุ้นเดียวย้ำดีๆนะครับแม้ถือหุ้นเพียงหุ้นเดียวก็เข้าข่ายตามมาตรา เก้าสิบแปด วงเล็บสามนั้นไม่จำเป็นจะต้องดูจำนวนหุ้นเท่าไหร่จงจึงส่งผลครอบงำสั่งการหรือไม่นะครับ จนส่งผลครอบ คือในมาตราเนี้ยในมาตรา เก้าสิบสามทับแปด เนี่ยชัดเจนแล้วว่าศาลรัฐธรรมนูญวางมาตรฐานเอาไว้แล้ว ว่าถือเพียงแค่หนึ่งหุ้นก็ถือว่าถือหุ้น ไม่เกี่ยวว่าจะส่งผลครอบงำหรือไม่ครอบงำจะสั่งการหรือไม่สั่งการไม่เกี่ยวแต่ใน เก้าสิบแปด วงเล็บสามถ้าถือเพียงแค่หนึ่งหุ้นก็ถือว่าหุ้นแล้วถือแล้วนะครับกรณีนี้ศาลรัฐธรรมนูญเห็นต่างจากศาลฎีกาคำสั่งศาลฎีกาแผนกคดีเลือกตั้ง ยี่สิบสี่ทับสองห้าหก คดีนายชาญชัยเสนารักษ์ถือหุ้น เอ เอส สองร้อย หุ้น เป็นอันว่าถ้าไม่ยกเลิกมาตรา เก้าสิบแปด เป็นอันว่าถ้ายังไม่ยกเลิกมาตรา เก้าสิบแปด วงเล็บสาม ใครจะมาเป็นนักการเมืองลงสมัครรับเลือกตั้งต้องไปตรวจสอบให้ดีว่าตนเองถือหุ้นสื่อแม้แต่หนึ่งหุ้นหรือไม่ ก่อนการเลือกตั้งคดีศาลฎีการอดนะครับหลังประกาศผลการเลือกตั้งคดีขึ้นศาลรัฐธรรมนูญไม่รอดนะครับอันเนี้ยมันก็เป็นอย่างหนึ่งว่าเอ๊ะถ้ามีการตรวจสอบก่อนแล้วไปขึ้นศาลฎีกาเนี่ยคือรอดเพราะศาลฎีกานะครับ ตัดสินตามนะครับข้อมูลของศาลฎีกานะครับ แต่ศาลรัฐธรรมนูญตัดสินตามข้อมูลของหลักศาลศาลรัฐธรรมนูญเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับถ้าถือหุ้นเนี่ยนะครับเพียงจำนวนน้อยเนี่ยถ้าไปศาลฎีกาเนี่ยรอดแต่ถ้าขึ้นศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยไม่รอดเพราะฉะนั้นอันเนี้ยมันก็อาจจะเป็นช่องทางเอาไว้ให้นะครับคนที่คิดไม่ซื่อคนที่คิดที่จะจัดการพวกเดียวกันโดยนะครับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยนะครับสมมติว่าอยากให้รอดก็ส่งไปที่ศาลฎีกาซะพวกตัวเองสมมตินะครับพวกตัวเองอยากให้รอดก็ส่งไปศาลฎีกา แต่ถ้าเป็น พวกอ่าฝ่ายตรงข้ามต้องการทำลายนะครับก็ไม่ส่งศาลฎีกาแต่ส่งศาลรัฐธรรมนูญซะ มันกลายเป็นว่าวันนี้อ้าว แล้วมาตรฐานอยู่ตรงไหนล่ะครับ ศาลฎีการอดศาลรัฐธรรมนูญไม่รอด สองนะครับพิธายังถือหุ้นบริษัท ไอ ที วี สี่พันสองร้อย หุ้นณวันที่รับสมัครเลือกตั้ง อันเนี้ยก็คือต้องบอกว่าพิธายังคงถือหุ้นบริษัท ไอ ที วี สี่หมื่นสองพัน หุ้นณวันที่สมัครเลือกตั้งก็คือเหตุผลที่คุณพิธาเอามาอ้างทั้งหมดอะว่าตัวเองเป็นนะครับผู้จัดการมรดกเนี่ยนะครับก็ไม่สามารถที่ทำได้ตัวเองเป็นผู้จัดการมรดกด้วยและเป็นทายาทด้วยก็นะครับศาลบอกว่าเป็นทั้งผู้จัดการมรดกและเป็นทั้งทายาทก็มีสิทธิ์ที่จะอยู่ในหุ้นนั้นอยู่แล้วนะครับสามบริษัท ไอ ที วี ไม่ได้เป็นสื่อนะครับบริษัท ไอ ที วี ไม่เป็นสื่ออันเนี้ยแหละคือสิ่งที่ทำให้คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์รอด นะครับเพราะ ไอ ที วี ไม่ได้เป็นสื่อเนี่ยแหละเพราะที่ผ่านมาทั้งหมดเนี่ยเข้าหมดเลยนะครับไม่รอดหมดเลยไม่รอดหมดเลยแต่มารอดอันเดียวคือ ไอ ที วี เนี่ยไม่ได้เป็นสื่อโดยพิจารณาจากคำให้การของประธานสปนนะครับบอกเลิก ของประธานบริษัทนะครับสปนบอกเลิกสัญญาทำสื่อกับ ไอ ที วี ไอ ที วี มีใบอนุญาตประกอบกิจการงบการเงินแสดงให้เห็นว่าไม่มีรายได้จากการทำสื่อเอกสารส่งสำนักงานประกันสังคมไม่ได้ระบุว่าทำสื่อผมวิเคราะห์คำวินิจฉัยนี้โดยรายละเอียดอีกครั้งในรายการปิยบุตรทัวร์นะครับอันนี้คือคุณปิยบุตรมีการวิเคราะห์เอาไว้นะครับว่าเอ๊ะมันเป็นแบบประเด็นสามประเด็นหลักๆเนี่ยซึ่งแน่นอนครับจากที่ผมฟังของศาล รัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับต้องบอกว่าคุณพิธานะครับและก็ทีมงานของคุณพิธาฉลาดตรงไหนบ้างครับตรงที่เอาประธานบริษัท ไอ ที วี เนี่ยมาเบิกความ อันเนี้ยคือสิ่งที่มันชัดเจนเพราะคำเบิกความของประธานบริษัท ไอ ที วี เนี่ยบอกว่า ไอ ที วี ไม่ได้เป็นสื่อนะครับและถ้าเราจะไปดูเนี่ยนะครับคนที่ขอให้นะครับขอให้ประธานบริษัท ไอ ที วี เนี่ยมามาเบิกความเป็นคำร้องเนี่ยนะครับผู้ที่ร้องคือใครครับคือฝ่ายคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์นะครับเป็นผู้ร้องให้มาซึ่งแน่นอนครับว่าจากข้อมูลทั้งหมดที่บอกนะครับก็ต้องว่าเป็นเรียกว่า หลักที่ว่าชัดเจนนะว่า ไอ ที วี ไม่ได้เป็นสื่อเพราะว่าต้องบอกก่อนว่าประเด็นเนี้ยเป็นสื่อหรือไม่เป็นสื่อเนี่ยมันมีประเด็นตั้งแต่มีการประชุมบริษัท ไอ ที วี แล้วมีการไปแคปแล้วก็ไปพูดแล้วก็ไปสอบถามเนี่ยซึ่งแน่นอนครับถ้าเราไปย้อนดูทั้งหมดเนี่ยเอ๊ะมันเป็นการชงคำถามเพื่อให้ตอบว่า ไอ ที วี เป็นสื่อหรือไม่เป็นสื่อตรงเนี้ยนะครับก็ต้องบอกก่อนว่าอาจจะนะครับประธานบริษัท ไอ ที วี หรือการประชุมเนี่ยโดนนะครับเรียกว่าเล่นเกมการเมืองหรือเปล่าอันนี้เราก็ไม่รู้นะครับก็ต้องไปทบทวนแต่ที่แน่ๆนะครับว่าวันนี้ คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์เนี่ยกลับเข้าไปเป็นสสได้อีกครั้งหนึ่งเพราะไม่ได้ถือหุ้นสื่อ แต่ที่สำคัญคืออะไรครับนักร้องหลายๆคนนะครับที่ไปร้องเรื่องนี้ อันเนี้ยต้องรอติดตามกันเลยว่ามีนักร้องคนไหนจะโดนดำเนินคดีบ้างและมีใครที่จะโดนดำเนินคดีบ้างเพราะบอกได้เลยว่าครับคงไม่รอดแน่แต่ที่แน่ๆเห็นนักร้องตอนนี้รู้สึกจะเงียบๆหายไปเพราะอะไรครับเพราะว่าวันนี้ อย่าลืมนะครับว่าข้อมูลข่าวสารเนี่ยที่ปรากฏออกมาเนี่ยณวันนี้เอาหลักง่ายๆเลยว่าต้องบอกก่อนเลยว่าถ้าวันนี้นะครับวันนี้เราลองนึกภาพนะครับว่าถ้าวันนี้ไม่มีสื่อแบบนี้ออกมา แล้วคลิปนะครับที่มีการประชุมนั้นไม่ได้ออกมาอะไรจะเกิดขึ้นคดีอาจจะพลิกไปอีกทางก็ได้คดีจะพลิกไปอีกอย่างก็ได้แต่อันนี้โชคดีที่ว่าข้อมูลเนี้ยมันออกมาจึงทำให้ต้องเรียกว่าประธานคิมเองก็ต้องทำให้ตัวเองเพราะไม่งั้นตัวเองก็จะต้องผิดกฎหมายด้วย นี่แหละครับคือสิ่งที่เกิดขึ้นนี่แหละครับคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็มาวิเคราะห์กันตามข้อมูลที่เกิดขึ้นจริงๆมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ